งานเข้าซะแล้วนะครับสำหรับใครที่ลงอาชีพนี้กระทรวงการคลังเตรียมยึดเงินคืนทั้งหมดนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีอาชีพอะไรกันบ้าง สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านทุกคนนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันที่ 23 เมษายนนะครับ ท่านลวรณนะครับและกระทรวงการคลังนะครับก็มีความคืบหน้าไปอย่างมากนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับ มีการเปิดโต๊ะนะครับตั้งโต๊ะนะครับรับเรื่องร้องเรียนต่างๆนะครับที่กระทรวงการคลังก็ ล่าสุดเริ่มมีคนมายื่นนะครับหนังสือนะครับรับเรื่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาการลงทะเบียนต่างๆนะครับตอนนี้มีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย หลายร้อยรายกันแล้วนะครับซึ่ง ก็เป็นผู้ที่เดือดร้อนจริงๆนะครับและไม่รู้จะทำอย่างไรเข้าเว็บไซต์ไม่เป็นนะครับและทำการลงทะเบียนไม่เป็นหรือแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากสถานะต่างๆเนี่ยนะครับหลายคนกันเลยทีเดียวนะครับเยอะมากนะครับซึ่งตอนนี้กระทรวงการคลังก็เห็นใจกับพี่น้องทุกคนนะครับเปิดโต๊ะหน้ากระทรวงการคลังกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยว จะพาไปดูนะครับในเรื่องนี้กันก่อนนะครับเรื่องของอาชีพนะครับอันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับสำหรับเช้าวันที่ 30 เมษายนนะครับ ซึ่งอาชีพที่กระทรวงการคลังนะครับออกมาเปิดเผยนะครับว่าเตรียมตัวโดนยึดเงินคืนมี 3 กลุ่มด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มแรกนะครับก็คือ กลุ่ม คนซึ่งไม่ได้เป็นแรงงานไม่ได้เป็นลูกจ้าง และอาชีพอิสระ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับก็คือ คนกลุ่มนี้นะครับที่มาลงทะเบียนและการตรวจสอบของระบบเนี่ยอาจจะหลุดลอดไปนะครับหรือผิดพลาดไปนะครับซึ่งในการโอนเงินให้ไปแล้วเนี่ยใครที่ได้รับเงินในช่วงเดือนเมษายนไปแล้วนะครับมีหลายคนที่ได้ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ 5,000 บาทคืองวดแรกเมษายน และ ในงวดที่2จะมีการตรวจสอบย้อนกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับว่าคนที่ได้รับเงินไปเนี่ยนะครับ มีอาชีพอะไรอย่างไรนะครับมีการตรวจสอบเพิ่มเติมเข้าไปถ้าตรวจสอบพบนะครับก็จะยึดเงินคืนนะครับตรงนี้นะครับกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งมาแล้วแต่ในเรื่องของการดำเนินคดีอะไรต่างๆน่าจะยังไม่มีนะครับน่าจะมีแค่การยึดเงินคืนและงวดต่อไปเนี่ยอาจจะไม่ให้นะครับซึ่งในงวดของเดือนพฤษภาคมนะครับก็อาจจะไม่ได้นั่นเองนะครับ อาชีพที่2นะครับก็คือกลุ่มพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับซึ่งลงทะเบียนและรับเงิน 5,000 ไปแล้วภายหลังก็มีการตรวจสอบพบว่าขาดคุณสมบัตินะครับซึ่งอาชีพ รัฐวิสาหกิจบางครั้งหลายคนเนี่ยนะครับ ทำเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจด้วยแล้วก็มีอาชีพอิสระของตนเองด้วยนะครับก็มาลงทะเบียนรับขอช่วยเงินช่วยเหลือเยียวยาตรงนี้ให้ช่วยเหลือต่างๆนะครับและได้รับเงินไปแล้วด้วยนะครับซึ่งณตอนนี้มีการตรวจสอบและพบแล้วนะครับว่ามีพนักงานรัฐวิสาหกิจหลายคนนะครับมาลงทะเบียนและได้รับเงินไปแล้วตรงนี้ก็จะต้องมีการตรวจสอบและมีการคืนเงินกันนะครับสำหรับ กลุ่มของพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับก็มีหลายหลายอย่างมากมายเลยนะครับเยอะนะครับหลายอาชีพนะครับ กลุ่มถัดไปนะครับก็เป็นกลุ่มของผู้ที่ มีเกณฑ์ผ่านรับเงินแล้วนะครับและเกิดจากไปนะครับเกิดเสียชีวิตนะครับทายาทสามารถใช้ปุ่มขอสละสิทธิ์มาตรการเพื่อขอคืนเงินได้นะครับถ้าไม่อย่างนั้นก็เดี๋ยวก็จะมีการดำเนินคดีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเหมือนกันนะครับได้รับเงินแล้วก็ยังมานะครับตรวจสอบอะไรต่างๆนะครับจริงๆคนเดือดร้อนทุกคนนะครับจริงๆนะครับมีการเดือดร้อนกันทุกท่านทุกคนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในช่วงนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องนี้นายเอกก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนนะครับถ้าใครอยากจะพูดคุยนะครับสร้างสรรค์สังคมนะครับและก็คนไทยไม่ทิ้งกันสามารถคอมเมนต์นะครับด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับใครรู้เรื่องไหนนะครับเข้ามาอ่านเข้ามาตอบนะครับกับเพื่อนๆสมาชิกในช่องของนายเอกเนี่ยได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ